ครับท่านผู้อำนวยการทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งครับ ปัญหาเรื่องการขุดดินในอ่างเก็บน้ำห้วยแขยงตำบลสักงามอำเภอคลองลาน ทางท่านผู้อำนวยการสำนัก ทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งมีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้รับเหมาในโครงการ ขุด ดิน ออกไปขายให้กับชาวบ้านตำบลสักงาม ซึ่งโครงการนี้เป็นงบประมาณของ สำนักงานทรัพยากร น้ำภาคหนึ่งจังหวัดลำปาง จะดูแลเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็ โครงการนี้เนี่ยโครงการซ่อมปรับปรุงอ่างเก็บน้ำคลองแขยงเนี่ยบ้านสักงามหมู่ที่1ตำบลสักงาม อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้ลงนามเซ็นสัญญาตั้งแต่วันที่สัญญาเลขที่สทพ 1/70/2563 นะครับ ลงนามเมื่อวันที่31มีนาคม 2563 นะครับก็ได้ว่าจ้างบริษัทสินนพกิจนะครับ เป็นผู้รับจ้างในการดำเนินงานโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ก็ งบประมาณประมาณ8ล้านเศษ นะครับ ก็ได้ผู้รับจ้างก็เริ่มทำงานตั้งแต่1เมษามาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ได้รับรายงานจาก ช่างคู่งานนะฮะว่า โครงการนี้ดำเนินการไปแล้วประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ระหว่างการดำเนินงานอยู่ แล้วก็เพิ่งได้ทราบจากทาง ผู้สื่อข่าวนะครับว่าโครงการนี้มีการ ยักยอกมูลดิน ซึ่งผมในฐานะที่เป็นผอ.สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 1จังหวัดลำปาง แล้วก็จะมี ส่วน พัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำเป็นประธานกรรมการตรวจการจ้างบริหารสัญญา นะครับเราก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตอนนี้กำลังเช็คมูลดินอยู่ นะครับว่า บ่อดิน ที่เราขุดเนี่ยขุดไปเท่าไหร่ แล้วมีที่ทิ้งดินอยู่ในจุดตำแหน่งที่แบบกำหนด ซึ่งในแบบเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องทิ้ง4กิโล นะครับเป็นจุดที่ทิ้งดินมีประมาณ3จุด3แห่งนะครับก็เฉลี่ยแล้วประมาณ4กิโล เพราะฉะนั้นดินที่เอาไปทิ้งในตามแบบเนี่ยถึงจะเบิกจ่ายจากกรมได้ เบิกจ่ายจากสำนักงานได้นะครับตอนนี้ทางผู้รับจ้างเนี่ยก็ได้ทราบแล้วแล้วก็แจ้งให้ผู้รับจ้างแล้วจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนา ผู้รับจ้างต้องดำเนินการตามสัญญา นะครับดินที่ทิ้งไม่ถึง4กิโล ต้องเอาไปทิ้งที่4กิโลตามแบบแปลนที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นดินที่ไปตามที่ผู้จ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจตนาหรือไม่เจตนาผู้จ้างต้องดำเนินการตามสัญญาทุกขั้นทุกตอน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เบิกจ่ายให้ ตรงนี้เป็นหน้าที่ของผู้รับจ้างที่จะต้องดำเนินการ แล้วก็ช่างผู้งานนะครับต้องช่วยกันติดตาม อะไรก็แล้วแต่ที่หลวงเสียประโยชน์ กระทำไม่ได้ มาตรการต่อไปก็คือเราตอนนี้ ในฐานะที่ผมเป็น ผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องของการ ของสำนักงานสำนักอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำเนี่ย ผมเป็นคนเขียน paper ในเรื่องของการ จำหน่ายมูลดิน ของแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ ของระเบียบของกระทรวงมหาดไทย เพราะนั้น เรื่องพวกนี้ ที่ไม่ถูกระเบียบ ผมเป็นคนเวียนหนังสือเรื่องพวกนี้ทั้งทุกขั้นทุกตอนเป็นคนเขียนเป็นระเบียบให้กรมน้ำปฏิบัติ ภาค 1 ถึงภาค 11 ทั่วประเทศ นะครับต้องปฏิบัติตาม ดิน ที่ได้จากการขุดลอกเป็นทรัพย์สินของทางราชการ ผู้ใดซื้อผู้ใดขาย มีความผิด ทางอาญาทั้งจำทั้งปรับ มาตรการต่อไปก็คือเราต้องเอาสติ๊กเกอร์พวกนี้ติดที่รถบรรทุก ทั้งประตูซ้ายประตูขวา เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ชาวบ้าน อยากได้ ถ้าชาวบ้านอยากได้มูลดินมีโครงการแบบนี้ที่จะต้องทำผิดอีกทั่วประเทศ แต่ถ้ามีการป้องปราม ชาวบ้านเห็นว่ามันเป็นทรัพย์สินของทางราชการ ก็จะไม่มีการ เกิดการทุจริตอย่างนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นผู้เขียน paper ตระหนักดีแล้วก็บอกผู้งานบอกคณะกรรมการบริหารสัญญา ว่าเราต้องทำให้ถูก เรื่องพวกนี้ แม้กระทั่งผมไปที่เชียงราย ชาวบ้านเนี่ยอยากได้โครงการขุดลอกมากบอกว่า จะเอาโครงการนี้โครงการค่อนข้างสูง300 ล้าน ผมบอกว่าอยากได้ไหมโครงการนี้ ถ้าอยากได้ท่านต้อง ห้ามซื้อดินของผม ต้องบอกตั้งแต่ทีแรกบอกตั้งแต่การ ตามระเบียบสำนักนายก2548เลยว่าการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย ดินหลวงต้องไปที่หลวงอย่างเดียว เราจะไม่ยอมให้เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้ เพราะนั้นผมจะรณรงค์มากที่สุดก็คือ ตอนไป โครงการที่มีงบประมาณลงไปก่อนก่อสร้างจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นตามระเบียบ สำนักนายก2548จะต้องบอกลุ่มน้ำที่ไปทำรับฟังความคิดเห็น ให้ตระหนักถึงเรื่อง การซื้อขายมูลดิน ห้ามโดยเด็ดขาด ถ้าท่านอยากได้โครงการท่านต้องห้าม ตรงนี้จะเป็นการป้องปรามและเกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็ตรงนี้ขอพูดไว้ตรงนี้ว่าเราจะต้องทำตามระเบียบแล้วถ้าผู้ลูกจ้างยังไม่ดำเนินการผู้ลูกจ้างจะไม่ได้รับตังค์เลยสักบาทครับผม
ในครับท่านผอ.ครับในเมื่อความผิดเกิดขึ้นแล้วท่านผอ.จะสั่งดำเนินการกับผู้รับเหมาอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เราก็มีแผนปฏิบัติงานแล้วก็เมื่อวานนี้ ได้โทรประสานกันแล้วว่า 1ให้ผู้ลูกจ้างเนี่ยจัดทำสติกเกอร์ ติดหน้ารถ แล้วก็ประตูซ้ายขวาเลยว่า มูลดิน ที่ได้จากการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ คลองขยงเนี่ย เป็นทรัพย์สินของทางราชการ ผู้ใดซื้อผู้ใดขาย มีโทษ มีความผิดทางอาญาโทษทั้งจำทั้งปรับ เพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ยตระหนัก อันนี้อันดับแรกแล้วก็จะมี ป้าย ไวนิล ติดตามข้างทางระยะทางที่เราจะขนส่ง เตือนเป็นระยะระยะ อันนี้คือการป้องปรามก่อนนะฮะเป็นมาตรการแรกที่เราจะทำ
ครับ
สอง
ครับ
ครับสองเราก็ได้แจ้งผู้รับจ้างแล้วว่า ให้ไปตรวจสอบร่วมกับช่างคุมงาน ปริมาณงานดินทั้งหมด ที่ บ่อขุดมีความสอดคล้องกับ จุดที่ทิ้งดินไหม นะครับแล้วก็ให้ไปเช็ค ตรวจสอบ ว่า มีชาวบ้าน หรืออะไรต่ออะไรยังไงดินเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเอามาจากไหนให้ตรวจสอบให้จบนะครับว่าเป็นดินที่จากโครงการหรือไม่ ถ้าตรวจสอบแล้ว นะครับ ถ้าเป็นดินของเราจะโดยที่ว่า ทางบริษัทจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เพราะว่าการควบคุมงานเนี่ยต้องบอกว่ารถเนี่ยมีเยอะมาก เราไม่สามารถเอาช่างไปตรวจสอบได้ว่า รถคันนี้วิ่งไปทางไหนบางทีออกจากโครงการไปซ้ายไปขวา ซึ่งอาจจะเป็นการประมาทเลินเล่อ ก็ตอนนี้ก็สั่งการแล้วให้ทางบริษัทเนี่ยตรวจสอบเพราะว่าทาง สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งลำปางเนี่ย ได้ไป ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สถานีตำรวจนะครับ ก็ให้ทางบริษัทเนี่ยค่อยๆแก้ แล้วแก้เสร็จแล้วคุณหนึ่งจะต้องมาส่งงาน นะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรการ แล้ว ส่วนมาตรการที่3เนี่ยผมก็จะให้ทางคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยลงพื้นที่เรียกบริษัทมา แล้วก็ประชุมประชาคมชาวบ้าน ว่าโครงการนี้มาอย่างไร ท่านจะเอาน้ำหรือจะเอาดิน ท่านเนี่ยเดือดร้อนกันตอนนี้ประเทศไทยตอนนี้ฝน ทิ้งช่วงอยู่ ไม่ตก น้ำไม่ไหลเข้าอ่าง ทุกคนต้องการน้ำ แต่เราต้องเอาน้ำมาแทนดิน แต่ดินของหลวงต้องไปที่หลวงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าทางเราไม่ได้มีเจตนา นะครับ ทางเราก็บริหารสัญญาโดยสุจริตนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางเรื่องก็ไม่ได้อยู่ทุกคัน เราไม่สามารถติดตามรถได้ทุกคันนะฮะ เพราะว่ารถผู้รับจ้างเนี่ยบางทีก็ 20-30 คันเนาะ เรามีช่างอยู่ 2-3 คน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการบริหารสัญญาหลายๆโครงการในพื้นที่เดียวกัน อย่างช่างกำแพงเพชรเนี่ยเขาต้องดูที่ตากด้วย จังหวัดตากก็ดูแล นะครับ ก็ขอประทานอภัยถ้ามีเหตุล่วงเกิน แต่สัญญาว่า ผู้รับจ้างดินทุกเม็ด ของหลวงต้องเป็นของหลวงครับ สัญญาครับผม